ทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามานะครับทางเพจนะครับพอดีเดี๋ยวจะทดสอบเรื่องการไลฟ์สด นะครับทางเพจแล้วก็แนะนำสินค้าแล้วก็ การเชื่อมต่อบางอย่างนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนแจ้งนิดนึงนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับภาพสะดุดไหมนะครับ นะครับเดี๋ยว ระหว่างที่รอนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์ วันนี้นะครับก็จะเป็นตัว สินค้าที่ทางร้านขาย ดีนะครับและตัวนี้เดี๋ยวผมจะส่งมอบลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ DP26+ กับ XCA นะครับซึ่งการทำงานจะคล้ายๆกันนะครับ ใช้แอปตัวเดียวกันได้เลยนะครับ ภาพชัดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเดี๋ยวแสงมันไม่ค่อยพอนะครับ แป๊บนึง ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นDP นะครับ26บวกนะครับ เป็น2 Input แล้วก็6 Output นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลัง นะผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับเรื่องการใช้งานสินค้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวการเชื่อมต่อเบื้องต้นผมก็จะมาแนะนำลูกค้า ผ่าน ไลน์นี้แล้วกันครับ ตัวนี้จะเป็น Input นะครับ Input 2 Input นะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น Output นะครับ1 2 ถ้าเป็น preset ของร้านเนี่ยเราจะทำเป็น low นะครับ คือเป็น sub นะครับ1 2 เป็น sub LR นะครับ3 4 ถ้าเป็น เล่น2ทางนะครับเราจะเซตเป็น3 4 นี่เป็นกลางแหลมนะครับส่วน5 6 นี้จะว่างอยู่นะครับ เราสามารถไปทำตู้ delay นะครับวาง delay ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเล่น2ทางมันจะไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนถ้าเป็น3ทางก็จะเป็นpreset 1 2เนี่ยจะเป็น sub นะครับ3 4จะเป็นกลางนะครับ5กับ6จะเป็นแหลมนะครับก็คือ เบสกลางแหลมนะครับก็คือไล่จาก1 2มานะครับ ประมาณนี้เวลาต่อสายนะครับ ต่อสายสัญญาณ ส่วน ช่องนี้นะครับจะเป็น TCP ทับ IP เนี่ยจะเป็นพอร์ตของพอร์ตแลนนะครับ ซึ่ง การใช้งานเนี่ยจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะแนะนำเรื่องของการใช้พอร์ต USB ด้านหน้าแทนนะครับ ตรงนี้นะครับในการรีโมทนะครับ ก็จะแนะนำตัวนี้แทนแล้วกันนะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้เครื่องไปแล้วนะครับก็ ทดสอบนะครับอาจจะลองเสียบไฟ AC เข้าไปดูนะครับ ก็ต่อด้านหลังนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ สวิตช์เปิดตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดนะครับเสร็จแล้วไฟก็จะ ติดแล้วก็จะขึ้นโลโก้ Welcome นะครับ รอมันบูตนิดนึงนะครับ รอมันสตาร์ทโหลดเฟิร์มแวร์นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องใช้นะครับ ก็คือสาย USB นะครับสาย USB ที่แถมไปให้ด้วยแต่ไม่ใช่เส้นนี้นะครับ สีจะประมาณนี้นะครับ สายจะยาวมากอันนี้ผมไม่ได้แกะออกมานะประมาณ3เมตร น่าจะ2เมตรหรือ3เมตรเนี่ยนะครับจะยาวกว่าปกตินะครับแต่ไม่มีปัญหาในการรีโมทนะครับ คือใช้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าโน้ตบุ๊กอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ถ้ามันบูตเสร็จนะครับถ้าเป็น preset ของร้านเนี่ยมันจะขึ้นชื่อร้านนะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ สื่อสารดิจิตอลกรุ๊ปนี่เราก็สามารถเปลี่ยนได้มันจะมี2บรรทัดเราสามารถ config เปลี่ยน ชื่อตรงนี้นะครับ2บรรทัดนี้ได้นะครับวิธีการเดี๋ยวอยู่ในแอปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้การเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดู ก่อนอื่นเลยนะครับโปรแกรมมันจะมีแผ่นไปให้นะครับ1แผ่นเป็น CD-ROM นะครับถ้าใครไม่มี CD-ROM ก็ในกลุ่มเดี๋ยวผม มีให้โหลดนะครับมีให้โหลดแล้วก็พอโหลดเสร็จเนี่ย โปรแกรมไม่ต้องติดตั้งนะครับก็คือเป็น จะให้ดูว่าในแผ่นมันมีอะไรบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเครื่องผมโปรแกรมเยอะมากนะครับ ใน CD-ROM นะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะแต่จะขยายขึ้นมาให้ ใน CD-ROM มันจะมีไฟล์เยอะแยะมากนะครับ ก็ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ DP บวกนะครับ นี่คือแอปของdB-Mark รุ่น DP บวก แล้วก็ XCA บวกนะครับ ก็ใช้ตัวเดียวกันเลย นะครับ ในแผ่นมันจะมีไฟล์ตัวนี้นะครับ หรือเราจะ Copy ทั้งหมดนี้ก็ได้ครับ Copy DP บวกเนี่ย แต่ไม่เอาทั้งหมดนะครับ เอาเฉพาะโฟลเดอร์นี้ นะครับ DP บวกนะครับก๊อปไปไว้ในได D นะครับได D ไดที่เราสำรองข้อมูลนะครับ พอก๊อปออกไปเสร็จเนี่ย เราก็สร้าง shortcut นะครับ คือไม่ต้องติดตั้งนะครับ เนี่ยเราสร้าง มันจะได้โฟลเดอร์มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สร้าง shortcut ไฟล์นี้นะครับ มันจะเป็นเวอร์ชัน5นะครับ 1.05 นะครับ 1.04 เนี่ยมันเก่าแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ 1.05D ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใหม่กว่าทั้ง XCA หรือ DP เนี่ยเราใช้ โปรแกรมตัวเดียวกันนะครับ โปรแกรมนี้ไม่ต้องติดตั้งนะครับทำ shortcut ออกไปเลย นะครับพอทำ shortcut ออกไป สมมติเดี๋ยวผมลองนะครับ send to นะครับ desktop create shortcut นะครับ มันจะได้ไฟล์หนึ่งอย่างนี้นะครับ เราก็เปิดขึ้นมาเลยครับ พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เช็คสาย USB เชื่อมต่อหรือยังนะครับ แล้วก็ไฟเปิดหรือยัง เปิดไฟเลี้ยงตัวอุปกรณ์หรือยังนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาแอปนะครับ หน้าตาแอปของ dB-Mark ไม่ว่าจะเป็น DP บวกหรือ XCA บวกก็ใช้แอปตัวเดียวกันนะครับ ใช้ด้วยกันได้เลย เริ่มต้นนะครับ Connect ก็จะเหมือนกับ Mix Digital นะครับ คล้ายๆกันก็คือเราต้องมีการเชื่อมต่อ นะครับ อุปกรณ์ดิจิตอลเนี่ย เวลาเราจะ control หรือจะ ปรับหน้าจอหรือปรับค่าต่างๆนะครับ ที่มีแอปเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ คือกด Connect ถ้ายังไม่เชื่อมมันจะขึ้น not connect นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะขึ้น not connect ไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะครับ กด not connect ปุ่มตรง not connect เมื่อกี้นะครับ มันก็จะขึ้นรูปแบบให้เลือกรูปแบบการเชื่อมต่อนะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหน เบื้องต้นให้เชื่อมแบบ USB นะครับ ตรงนี้นะครับ USB connection ส่วน IP อะไรต่างๆเนี้ยในกลุ่มผมทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเรื่องของ USB ไว้ก่อนแล้วกันครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่เพิ่งรับเครื่องไปแล้วเนี่ย ก็ลองทดสอบการเชื่อมต่อด้วยวิธีนี้ก่อนนะครับ กด connect นะครับทีนึง โปรแกรมมันจะวิ่งนะครับนะครับ มันจะวิ่งอ่านข้อมูลใน ในคอร์สออกมานะครับ โอเค ถ้ามันขึ้นconnection หมายถึงว่าปุ่มนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ ก็แสดงว่าจากปุ่มสีแดงเป็นปุ่มสีเขียวก็คือมันมีการเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะ ใช้งานมันได้แล้วนะครับ สังเกตอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า preset นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีการ ค่าต่างๆที่มัน โชว์ขึ้นมาให้นะครับ นี่ก็ แสดงว่ามันเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็เช็คดูว่า1 2เป็น low ไหมนะครับ ดูการตัดนะครับ แล้วก็3 4เป็นอะไรนะครับ5 6เป็นอะไร ตัวนี้เป็น preset 2ทางนะครับ สังเกตว่า5 6เนี่ยผมไม่ได้ทำอะไร3 4ก็จะเป็นกลางแหลมนะครับ1 2ก็จะเป็น sub นะครับ เป็น low ส่วนจุดตัดต่างๆ เดี๋ยว ผมจะมาแนะนำอีกทีว่าจะต้องตัดที่เท่าไหร่นะครับ แต่ละสูตรนะครับ ซึ่งมันไม่ตายตัวนะ มันขึ้นอยู่กับการ ตอบสนองของตู้ด้วยนะครับ แล้วก็กลางแหลมลงมาได้เท่าไหร่ และควรจะตัดที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเป็นคลิป advance แล้วกันครับ ตัวนี้เป็นคลิปสำหรับ เรื่องของการเชื่อมต่อเบื้องต้นแล้วกันครับ สำหรับลูกค้าที่รับเครื่องไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือ แนะนำว่า หลายคนจะถามว่าช่องไหนเป็นช่องไหนนะครับ ก็คือ เบสกลางแหลมอยู่ช่องไหนอะไรเนี่ยจะคำถามจะเยอะมากนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลงมือทำจริงนะครับ ก็คือได้เครื่องไปแล้ว แล้วก็ ให้เชื่อมต่อเลยนะครับ ตามที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือเชื่อมต่อนะครับ อุปกรณ์นะครับ ปล่อยไฟเข้าไป แล้วก็ เอาสาย USB เส้นที่อยู่ ในกล่องนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ เปิดเครื่องนะครับ ให้มันบูตนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ เข้าไปที่แอปนะครับ ไปโหลดแอปออกมานะครับ ในแผ่น หรือถ้าใครไม่มี CD-ROM ก็เดี๋ยวแจ้งมาเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ หรือถ้าเข้ากลุ่มแล้วก็จะมีลิงก์ให้ในกลุ่มนะครับ ก็เอาโปรแกรมออกมาก่อนนะครับ โปรแกรมออกมาแล้วก็ทำการเชื่อมต่อโดย เสียบสายเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เดิมทีมันจะเป็น not connect ถ้าเชื่อมเสร็จมันจะเป็น connection นะครับ แล้วก็ลองดูว่า เช็คดูว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นอะไรนะครับ3 4เป็นอะไร5 6เป็นอะไรนะครับ ส่วน preset ที่ผมลงให้เนี่ยมันจะอยู่ในโปรแกรมนะครับ ก็จะมี2ทาง3ทาง ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เป็นแนวทางเป็นไกด์นะครับ ซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยก็เอาไปใช้ก็ได้เลย แต่บางทีมันก็อยู่ที่ตู้ด้วยนะครับ อยู่ที่สูตรของตู้ต่างๆด้วย ว่า มันเข้ากันได้ดีไหมนะครับ ส่วนในเรื่องของการ advance ต่างๆ เนี่ย ให้ดีคือจะต้องจูนนะครับ ต้องจูนระบบ เดี๋ยวเรื่องการจูนเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีหนึ่ง นะครับ เอาเป็นการเชื่อมต่อเบื้องต้นก่อน แค่นี้ก็พร้อมที่จะ เริ่มใช้งานได้แล้วครับ ก็ต่อสายสัญญาณให้ถูกต้อง นะครับ ต่อสายสัญญาณให้ถูกต้อง แล้วก็ลองเล่นดูว่า preset ที่ทำไปให้เนี่ยมันโอเคไหมนะครับ ยังเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เหลือเราก็ลองปรับ EQ ดูนะครับ ทั้ง Input นะครับ ก็ Output นะ EQ เองได้เลยนะครับ เราสามารถ EQ ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเลื่อนจุดตัดได้นะครับ ตามเหมาะสม รวมถึงถ้าเราจูนเป็นนะครับ มีเครื่องจูนอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถปรับค่า delay ตรงนี้ได้นะครับ ปรับค่า delay ต่างๆได้นะครับ ค่า delay นี้ตอบยากนะครับ มันต้องดูว่าตำแหน่งของตู้เนี่ยมัน มาก่อนมาหลังนะครับ ก็ต้องดูตำแหน่งของดอกนะครับตำแหน่งของตู้ หรือถ้าให้ดีก็มีเครื่องมือวัดก็จะดีนะครับ ก็จะแม่นยำ ครับ ประมาณนี้สำหรับการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับ ก็ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เอาเครื่องรับเครื่องไปแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองเล่นดูก่อน นะถ้าไม่ถูกใจอยากปรับใหม่เนี่ย เดี๋ยวมีคลิปแนะนำในกลุ่มต่างๆนะครับ ว่า ตั้งค่าอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งลูกเล่นตัวนี้ก็ มีครบนะครับสำหรับพื้นฐานเรื่องของคอร์สดิจิตอลในการใช้งานนะครับ มีให้ครบ อาจจะมี EQ band ไม่เยอะนะครับ แค่6 band เนี่ย ถ้าจัดการดีๆก็พอครับก็พอครับ คือถ้าตู้ไม่มีปัญหาเยอะ หรือตู้เขาออกแบบมาดีเนี่ย การใช้ EQ ในคอร์สเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราก็ใช้ให้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าเราใช้เยอะมันจะเกิดอะไรนะครับ phase ก็จะมีปัญหาเห็นไหมครับ เวลาเราปรับ EQ เนี่ย นะครับ phase ก็จะมีปัญหาเรื่องของการ เกิด group delay นะครับ เกิด group delay ที่จุดที่เราขยับ EQ นะครับ ซึ่งถ้าเรา EQ เยอะเนี่ย ปัญหาเรื่องของการ delay หรือ group delay ในระบบก็จะมีปัญหาไปด้วยนะครับ phase ของลำโพงก็จะมีปัญหาไปด้วยดังนั้นใช้ EQ ให้น้อยจะดีที่สุดนะครับ จะดีที่สุด ซึ่งผมมองว่า EQ 6 band นี้ก็น่าจะเพียงพอ สำหรับ เซตเล็กๆนะ หรือบางที วงใหญ่ ๆ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็เคยไปเซตให้ลูกค้ามานะครับ ใช้คอร์ส dB-Mark DP26+ ราคา 7,900 นะครับ control ตู้เซต ข้างละ 6 ใบนะครับ กลางเสียงกลางแหลมนะครับ sub bass อีก 12 ใบนะครับ ก็ใช้มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อ สั้นๆแล้วกันครับ เดี๋ยว มีโอกาสจะมาแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดการใช้งานต่างๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันครับไลฟ์นี้ครับ ขอบคุณครับ